กลับมาพบกันต่อเลยนะคะพี่ตั้มโหเรียกว่าเรามีคำถามอีกเยอะแยะมากมายที่จะพูดคุยกันถึงเรื่องโรคที่ฟังแล้วดูน่ากลัวนะ
ครับผม ครับ วันนี้คำถามเข้มข้นมาก
อ๋อต้องถามคุณหมอกันค่ะว่าโรคเส้นเลือดในสมองตีบกับเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย
ครับ ครับ
โรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้ไหมคะจากสองโรคนี้
ครับ มีอะไรบ้างครับ
พอเกิดเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็นึกภาพว่าเขาก็จะกลายเป็นอัมพาต
อ่า
ครับ
ครึ่งซีกพูดไม่ชัดหรือพูดได้บ้างขยับได้ครึ่งเดียว
ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็ต้องนอนอยู่กับเตียง
อื
ครับ
ม
ญาติก็ต้องมาดูแลหนึ่งคน
ครับ
มาป้อนอาหารบาง
ต้อง
ครับ
คนกลืน
ผลัดเวรด้วย
ใช่ฮะบางคนกินไม่ได้ก็ใส่สายยางจมูกหัดทำอาหารใส่สายยาง
ครับ
โอ้ยตายแล้ว
จมูก
ครับ
ทรมานนะ
นอนไปนานๆก็จะมีแผลกดทับต้องหมั่นพลิกตัวทุกครึ่งชั่วโมง
อื
ครับ
เหงื่อออกอีกคันอีกเลอะผ้าอ้อมฉี่ไม่ได้อุจจาระไม่ได้ต้องใส่แพมเพิร์ส
ม
ครับ
มีแผลกดทับที่ก้น นอนมากๆเสมหะเยอะไอไม่ออกมีปอดอักเสบ
ครับ
ต้องหมั่นดูดเสมหะ
อืม
เพราะจะเห็นว่าโรคนี้ ลำบากคนดูแล
เป็นอาการ
คุณหมอคะ
มากลำบากคนดูแลอย่างมาก
เป็นอาการต่อเนื่องมโหฬาร
คนที่เขาป่วยเป็นโรคอัมพาตที่นอนอยู่เนี่ยเขารู้ตัวไหมคะคุณหมอเขารู้สึกไหมคะ
ครับ
รู้ฮะ
ครับ
บางคนรู้พูดได้พูดไม่ชัด บางคนรู้บังเอิญสมองข้างที่เสียเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราถนัดขวา
ค่ะ
แขนขวาอ่อนแรงไปด้วยเราก็จะพูดไม่ได้
อ๋อ
ไม่เข้าใจภาษา
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเรา ถนัดขวาแขนซ้ายอ่อนแรงเรายังพูดได้
ครับ
แต่พูดไม่ชัดเพราะว่าปากเบี้ยวไปครึ่งซี่
อ๋อ
อืม
นอนครึ่งซี่พูดไม่ชัดแล้วก็เราก็จะเหมือนกับจองจำอยู่ในร่างกาย
มันเป็น
ครับ
ที่เป็นอัมพาต
สภาวะทางอารมณ์ด้วยนะพี่ตั้ม
ใช่ฮะมันคือการลงโทษที่รุนแรงคือเหมือนกับตีตรวน คือตรวนนั่นคือร่างกายเราเองที่หนีไปไม่ได้จะตายก็ตายไม่ได้
ครับ
แล้วก็อยู่ไป 10 ปี50
อืม
ปี10 ปีดูคนเฝ้าเราป้อนข้าวเรา
ฟังแล้วดูทรมานจังเลยคุณหมอ
โอ้โห
ใช่ฮะ
ครับทั้งสองโรคนี้
คงไม่มีใครอยากจะเป็นใช่ไหมฮะ
ทั้งสองโรคนี้มีทางในการรักษาให้หายขาดไหมครับ
ทั้งสองโรคนี้บางคนค่อยๆดีขึ้นช้าๆ
ค่ะ
ครับ
เช่นว่าจากครึ่งซี่ค่อยๆเป็นมีแรงยกขึ้นได้บางคนค่อยหัดเดินถือไม้เท้าได้
อืม ครับ
ก็เลยกระโพกกระเพกนิดหน่อยส่วนมากได้แค่นี้
อืม ทำไมถึงดีขึ้นคะกายภาพเหรอคะคุณหมอหรือว่า
ดีขึ้นได้เป็นเพราะว่าเขาเป็นประเภทว่าเส้นเลือดแตก พอแตกเสร็จปั๊บแล้วเขาหยุด
ครับ
หรือผ่าตัดแล้วหยุดแล้วพอสมองไม่ได้ตายแค่โดนกด
ครับ
ค่ะ
งั้นพอเวลาผ่านไปหลายเดือนฝ่อลงสมองที่โดนกดบางตัวมันฟื้นกลับมาได้มันไม่ได้
อื
ครับ
ตายสนิท
ครับ
ม
ฮะ
อืมแต่ไม่เกี่ยวกับพวกเห็นเขาไปกายภาพบำบัดอะไรเงี้ยไม่เกี่ยว
อืม
กายภาพบำบัดเนี่ยแค่ว่า
ใช่ไหมคะ
สมองฟื้นแล้วจึงค่อยมีแรงกายภาพบำบัดนี่เพียงแค่ทำรอเวลาให้สมองฟื้นขึ้นมา
อ
ครับ
เพืราะไม่งั้นมือไม้จะหงิกไปซะก่อน
ม อ๋
อื
แค่ทำรอ
อ
ม
เวลาแต่ถ้าเกิดทำกายภาพบำบัดแล้วสมองไม่ฟื้นทำไปก็ไม่มีแรง
ครับ
เท่านั้น
อยู่เหมือนเดิม
ครับ
ฮะ
คราวนี้ฟังแล้วน่ากลัวค่ะพี่ตั้มอยากทราบว่ามันมีวิธีการป้องกันไหมคะคุณ
ใช่ ครับ
ป้องกันดีกว่าฮะวิธี
หมอโรคพวกนี้
ครับ
ป้องกันคือ พยายามไม่ให้คอเลสเตอรอลสูงหมั่นวัดหมั่นเช็ค
ครับ
อา
พยายามรักษาไม่ให้ความดันโลหิตสูง
ครับ
ดูแลเรื่องอาหารการกินแหละ
ปีละครั้งพอไหมครับตรวจสุขภาพเนี่ยสำหรับ
ใช่ ถ้าเกิดปกติปีละครั้งก็พอฮะ
อาการท่านผู้ใหญ่ครับ ครับ
ถ้าผิดปกติแล้วอาจจะต้องมีการถี่ๆแล้วทีนี้
อืม อืม
เช่นว่าถ้าคอเลสเตอรอลสูงมากอาจจะต้องอีก2 เดือนเจาะซ้ำ
ครับมีความ
ค่ะ
ให้ยาแล้วอีก2 เดือนเจาะซ้ำความดันก็ต้องวัดกันทุก2
ดัน ครับ
เดือน
ครับ
ถ้าเป็นเบาหวานก็ต้องเจาะน้ำตาลเช็คทุก2
อืม
เดือน
ครับ
เนี่ยนี่คือถ้าเราเจอโรคทีนี้ถี่ละ
อืม
ครับผม
ฮะ
ค่ะ
ครับ
บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตรวจร่างกายปีละครั้งปีที่แล้วก็ปกติปีนี้ไม่ต้องตรวจก็ได้มั้งคิดแบบ
อืม ครับ
อืม
นี้ถูกไหมคะคุณหมอ
ฮะ ไม่ถูกฮะเพราะว่ามันก็ผิดปกติได้ตลอดเวลา
<chuckles>
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เออแล้วพวกหลอกหมออีกพี่ตั้มเช่นพรุ่งนี้จะไปตรวจมะรืนนี้จะไปตรวจลดอาหารลดน้ำตาล2วันล่วงหน้า
อย่างดีเลย7วัน
ฮะ
แบบนี้จะทำให้มีผล
3วัน
ในการดูแลสุขภาพโดยรวมไหมคะคุณหมอ
สมมุติว่าถ้าเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเราเป็นเบาหวานโดยไม่ได้รักษามาก่อนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็มักจะหลอกไม่สำเร็จมันก็สูงอยู่
<chuckles> ไม่สำเร็จ
ครับ
แต่ถ้าเขาเป็นเบาหวานที่กินยาเบาหวานอยู่
ครับ
ผ่านมาตลอดเดือนเนี่ยไม่ได้คุมเลยพูดมัน2 วันจะไปหาหมอคุมแหลก
ครับ
กลัวหมอตัดยา เจาะเลือดดูน้ำตาลเนี่ยก็จะดูต่ำได้ฮะแต่ถ้าเจาะเลือดดูน้ำตาลอีกแบบหนึ่งเขาเรียกเจาะดูฮีโมโกลบินที่จับกับน้ำตาลก็จะรู้ว่ามันสูงมาตลอด
อืม อื้อฮื
อื
หลอกไม่ได้อีก
ม
อ
ดังนั้นมี
หลอก
ดังนั้นจริง
การเจาะเลือด2แบบ
อย่าหลอกนะ
ในคนที่เป็นเบาหวานไปแล้วนะฮะ
ครับ
อา
ครับ
แล้วพวกระดับคอเลสเตอรอลมันหลอกได้ไหมคะคุณหมอ
ไม่ค่อยได้ฮะ
หลอกยาก
อาคุณผู้ชมระวังให้
ลงยากเพราะเวลา
หลอก
ดี
มันขึ้น 200-300 แล้วเนี่ยให้ลงให้ตายอดอาหารจริงกว่ามันจะลงเนี่ยอาจจะลง
ยาก
2-3 อาทิตย์
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นมันหลอกไม่ทัน
ครับ
หลอกไม่ทัน
ฮะ
อย่าหลอกดีกว่าให้คุณ
อาคราว
อย่าหลอกดีกว่าฮะฮะ
หมอวิเคราะห์ให้ถูกต้องดีกว่าครับ
นอกเหนือจากการตรวจสุขภาพแล้วค่ะคุณหมอสารอาหารอะไรที่เราควรจะรับประทานเป็นประจำเพื่อป้องกันโรคพวกนี้บ้างคะ
ครับ
เขาบอกว่าสารต้านอนุมูลอิสระช่วย
สารต้าน
ครับ
ทางในวงการแพทย์ให้กินผักผลไม้เป็นประจำนะฮะ
อนุมูลอิสระ อืม
ครับผม
แล้วก็ที่ต้องกินเป็นประจำคือไม่กินเป็นประจำมากกว่า
อืม
คือไม่กินของมัน
ของมัน
คนสูงอายุเนี่ยเขาจะมีการว่าไม่ควรกินต่อไปแล้ว
ครับ
ไม่ควรกินอาหารมันๆไม่ควรกินไข่แดงไม่ควรกินของที่มีคอเลสเตอรอลสูงเดี๋ยวนี้เขาจะเป็น guideline ทุกประเทศเลยฮะ
ของทอดควรหลีกเลี่ยงเลยไหมครับคนสูงอายุ
เขาจะหลีกเลี่ยงของที่คอเลสเตอรอลสูงเมื่อกี้ก่อนมีเครื่องใน
เครื่อง
ครับผม
ไข่แดง
ใน
เครื่อง
หนัง
หอยปลาหมึกหนังสัตว์
ในไข่แดง หอยปลาหมึกหนังสัตว์
ฮะ
อืม
อืม
ของทอดน้ำมันก็น้อยๆไม่มากฮะ
ครับ
พยายามหลีกเลี่ยงรับประทานผักและผลไม้เยอะๆแทนดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ถูกไหมคะอา
ทำตัวเป็นลิงถูกต้องแล้วฮะ
<chuckles> คราวนี้กลับมาสู่ช่วงของคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะพี่ตั้ม
ครับ
ฮะ
เริ่มต้นที่ข้อแรกเลยค่ะเขาถามว่าอยากรับประทานอาหารแบบอ๋ออันนี้น่าจะคุณหมอตอบไปแล้วคือสารอาหารที่ช่วยลดไขมันในเลือดมีวิธีการ
เชิญเลยครับ ก็คือพวกผักสดผล
ทาง
เลือก
ไม้
สารอาหารอะไร
ผักสดผลไม้
ครับ
ทางด้านสมุนไพรก็มีกระทงกระเทียมแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องงดของกินของมัน
ครับ
ให้งดของมันก่อน
ในวงการแพทย์จะเน้นเรื่องนี้มากกว่าใช่ฮะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ากินของมันแล้วก็มาเอาของ
ผลไม้นี่ถือว่า
ใช่ฮะเพราะ
ลดมันเป็นไปไม่
ใช่
มันอาจจะลดไม่มากพอก็ได้
ได้นะ เออ
ต้องลดของมันก่อนฮะ
ผลไม้มีตัวไหนพิเศษไหมครับที่จะช่วยเรื่องนี้เป็นพิเศษลดคอเลสเตอรอลหรือว่าลดไขมัน
ผลไม้ที่จะช่วยลดไม่ค่อยจะมีฮะ
หรือได้หมดครับ
มดเคยได้ยิน
นอกมีเพียงแต่ว่า พยายามไม่กินผลไม้ที่หวานจัดเพราะผลไม้ที่หวานจัดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นถ้าหวานเกินนะฮะ
อืม
ค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์
ครับ
ซึ่งเป็นไขมันในเลือดชนิดหนึ่ง
อ๋อ ค่ะคุณหมอมดเคยได้ยินว่าสับปะรดช่วยดูดไขมันจริงไหมคะ
ฮะ ไม่ฮะช่วยหมักเนื้อย่อยเนื้อต่างหาก
<laughs>
เพราะฉะนั้นคนที่กินสเต็กเนื้อเขาให้กินสับปะรดตาม
อ๋
อ๋อไปช่วยย่อย
มาช่วยย่อยอันนี้เรื่องที่จริง
อ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องไขมันนะคุณผู้
ครับครับ
ใช่ฮะ
ครับ
ชม
ไม่เกี่ยวกับเรื่องไขมัน
เออเรื่องการ
ครับ
ไม่เกี่ยวเรื่องไขมันครับท่านผู้ชมไม่
ย่อย
ครับ
เกี่ยวครับครับ
<laughs> ได้ครับ
<laughs> ค่ะ
คำถามต่อไปครับคุณหมอครับการออกกำลังกายส่วนไหนครับคุณหมอจะช่วยในเรื่องของดูแลสมองที่ดีที่สุดครับจะได้ลองนำไปปฏิบัติครับ
เป็นการออกกำลังกายที่เขาเรียกว่า aerobic exercise
Aerobic exercise
คือออกเบาๆแล้วก็ใช้เวลานานๆ
ครับ
อืม
ครับ
เช่นเดินวิ่งว่าย
ครับ
อืม
น้ำ
ครับ
อืม
ช้าๆไปเรื่อยๆและนานๆได้ 20 นาทีขึ้นไป
ครับ
อืม
นะ ยกน้ำหนักเฮือกเดียวแล้ววางไม่ใช่แบบนี้
ครับ
อ๋อ
ครับ
จะต้องเป็นแบบนิ่งๆนานๆ
ปั่นจักรยานรอบหมู่บ้าน
เช่นอาจจะเป็น โยคะก็ได้นะฮะ
อืม
เดิน
ปั่นจักรยานเดินเดินขึ้นที่ชันเดินสายพาน
ครับผม วิ่งครับ ครับ
วิ่งเบาๆ
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยฮะ
คุณหมอคะพวก
จะช่วยเรื่องลดคอเลสเตอรอลช่วยเรื่องลด
ครับ
plaque
ครับ
ฮะ
อืม
แล้วต้องเป็นประจำบ่อยแค่ไหนสักกี่วันต่อสัปดาห์ครับ
เขาให้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง
อย่างน้อย 2-3 ครั้ง
ค่ะ
ต่ออาทิตย์
20 นาทีขึ้นไป
ค่ะ
ใช่ฮะ
ครับ
คุณหมอคะพวกเกมแบบที่เขาเรียกว่าอะไรผสมคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีส่วนช่วยทำให้สมองเราได้ทำงานตลอดเวลาแล้วลดพวกไขมันไหมคะ
ไม่ฮะแต่แค่ฝึกสมองให้ได้ทำงาน
ครับ
ซึ่งก็ทำให้สมองไม่ค่อยเป็นโรคขี้หลงขี้ลืมอัลไซเมอร์นะฮะ
อืม อืม
สิ่งที่กระตุ้นสมองทำให้สมองไม่แก่ไม่เสื่อมแต่ไม่ได้ลดไขมัน
อื
อืมไม่เกี่ยวกับไขมัน
มก็ทำได้ควบคู่กันไปอะ
ครับผม
ฮะ
คำถามข้อต่อมาค่ะคุณผู้ชมถามว่าผมเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับครับวันๆหนึ่งเนี่ยพักผ่อนน้อยมากมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเส้นเลือดสมองไหมครับ
ครับ
ไม่ฮะนอนไม่หลับก็แค่เครียดโทรมไปไม่เสี่ยงเป็น
ครับ
อืม
เส้นเลือดสมอง
ไม่เกี่ยวกัน
ฮะนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยมากสิ่งที่จะมีอาการมากก็คือหลับในเวลาขับรถ
อืม หนูนะ
นี่คือ
อ๋อ
อันนี้น่ากลัว
อันตรายอันน่า
เออ
กว่านะ
กลัวที่สุดฮะคน
ครับ
เออ
ที่อดนอนมากๆจะหลับในเวลาขับรถซึ่งน่ากลัวกว่าเยอะ
ครับ
ฮะ
ค่ะแล้วพวกที่บางคนค่ะคุณหมอคะ30ไปแล้วมีอาการอ่อนเพลียอาจจะพักผ่อนน้อยเนี่ยอาการหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรหน้ามืดบ่อยๆบ้านหมุนเนี่ย
หน้ามืด ครับ
ฮะ
มันเริ่มส่งสัญญาณอะไรบางอย่างไหมคะ
ส่อแววเป็นโรคอะไรไหมครับ
เมื่อไหร่มีบ้านหมุนนะฮะอาจจะเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันหรือเส้นเลือดสมองตีบได้ฮะ
ครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง
น้ำในหูไม่เท่ากัน
ใช่ก็เป็นโรคหูชั้นในอักเสบจากติดเชื้อไวรัสเนี่ย
อืม
อื
ครับ
แล้วทำให้เวียนหัวบ้านหมุนได้หรือไม่ก็เป็นเส้นเลือดตีบในสมองได้
ม อืม
ครับ
ส่วนหน้ามืดเนี่ยหน้ามืดนี่คือความดันต่ำ
อืม
แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ
ครับ
เลือดจาง
อื
ครับ
ลุกขึ้นเร็วๆจะหน้ามืดได้
ม
ครับ
เส้นเลือดสมองตีบอย่างสม่ำเสมอลุกขึ้นก็หน้ามืดได้
อืม
งั้นจะเห็นว่าตอนเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราผูกเชือกรองเท้าลุกขึ้นยืนเนี่ยเราไม่หน้ามืด
อืม
อืม
ครับ
ถ้าตอนนี้นะฮะเราลองนั่งยองๆผูกเชือกรองเท้าลุกขึ้นยืน
ครับ
เราจะพบว่าเราหน้ามืดเพราะว่าเส้นเลือดสมองเราตีบลงทุกคน
อ
อืม
นะฮะ
ืม
ครับ
เอออย่างงี้นี่เอง
เป็นอาการตามอายุ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนจำนวนมากเนี่ยชอบเป็นลมในห้องน้ำ
ครับ
โดยเฉพาะสมัยก่อนที่เป็นส้วมนั่งยองๆเนี่ย
ครับ
ค่ะอ๋อ
จะเห็นว่าคนแก่ลุกขึ้นในห้องน้ำแล้วล้มในห้องน้ำเพราะเวลาลุกขึ้นมันหน้ามืดแล้วล้มหัวฟาดในห้องน้ำเสมอ
เคยได้ยินข่าวครับ ครับ
อ๋อ
ได้ยินข่าวบ่อยๆ
ฮะ
เออแบบนี้นี่เองค่ะ
ครับ ครับ คำถามต่อไปครับคุณหมอครับผมยังอายุไม่เยอะ ยังอายุไม่เยอะ ไม่ถึง 30 นะครับ หรือ 30 ประมาณ 30 มีโอกาสเป็นโรคเส้นเลือดไหมครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับอายุไหมครับ
จะมีโอกาสถ้าเกิดว่าเป็นโรคที่ไขมันในเลือดสูงแต่กำเนิด
ครับ
อืม
ซึ่งพวกนี้บางคนอายุ17คอเลสเตอรอลปกติ200ไม่เกินนี้นะฮะ
ครับผม
บางคนอายุ17บางคน
โอ้โฮ
อืม
400-500 พวกนี้เขาจะมีประวัติว่า คนในตระกูลมักจะตายตอนอายุ30 40
ครับ
คือมันเป็นเรื่องการกินด้วยไหมอะ
ส่วนใหญ่มาละ เป็นกรรมพันธุ์เป็นกรรมพันธุ์
ไม่ใช่ครับเป็นแต่กำเนิดเลยเขาต้องกินยามากมายเพื่อจะลดไข
เหรอ
ครับ
มันในเลือด
ครับ
อาจจะมีว่าพี่ผมตายตอน
เออ
ครับ
30ลูกพี่ลูกน้องตายตอน45อีกคนนึงตายตอน29
ครับ
แล้วผมกำลังจะ30แล้ว
อืม ครับ
ผมเจอ400 500เส้นเลือดตีบไปเยอะแล้ว
ครับ
โอกาสนี้น้อยมากแต่มีฮะเป็นโรค
อืม
อืม
กรรมพันธุ์
เป็นไปได้เหมือนกัน
พวกนี้ถ้าเกิดเป็น
เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
โรคแบบกรรมพันธุ์รุนแรงแล้วเขาเจอเนี่ยคุณหมอจะจ่ายยาใช่ไหมคะ
แน่นอนเลยฮะ
ครับ
เออ
เขาจะต้องรีบจ่ายยากินตั้งแต่อายุ17 18ที่เจอเลยฮะ
โอ้โฮ
ครับ
จ่ายยารักษาไขมันสูงแบบแรงๆด้วยฮะ
ครับ
แล้วต้องกินไปตลอดชีวิตเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ตลอดกาลนานเทิน
ครับ
โอ้ตายแล้ว
แต่ก็อย่างน้อยก็ยังช่วยได้ถ้าเกิดรู้ก่อนป้องกันไว้ก่อน
ใช่ฮะก็จะได้ไม่ตายตอน40
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะคำถามข้อต่อมาค่ะคุณหมอคะถามว่าที่บ้านทำอาหารโดยพยายามไม่ใช้น้ำมันพืชในการทำอาหาร
ครับ เชิญครับ ครับ
หืม
จะช่วยลดความเสี่ยงโรคเส้นเลือดสมองได้
แสดงว่าเขาใช้แต่น้ำมันหมูเหรอ
อ๋อหลีกหนีน้ำมัน
นั่นน่ะสิ
ปกติแล้วเขาต้องใช้น้ำมันพืช
ครับ
น้ำมันหมูเนี่ยจะมีกรดไขมันอิ่มตัว
ค่ะ
ครับ
ซึ่งไม่ลดคอเลสเตอรอลแต่ว่าน้ำมันพืชบางชนิดที่ไม่ใช่น้ำมันปาล์มกับมะพร้าวนะฮะ
ครับ
อืม
จะมีไขมันที่ไม่อิ่มตัวทำให้ลดคอเลสเตอรอลได้บ้าง
ไม่ใช่น้ำมันปาล์มกับน้ำมัน
ยกเว้นปาล์มมะพร้าวเนี่ยไม่ช่วย
โอเค
ครับ
ฮะต้องเป็นน้ำมันอื่น
อืม
ค่ะ
น้ำมันองุ่นน้ำมันองุ่นน้ำมัน
น้ำมันรำข้าว
รำข้าว
ครับผม
น้ำมันข้าวโพด
เออ
ครับผม
สรุปว่ามีเว้นอยู่สองน้ำมันฮะคือปาล์มกับ
ครับ
ปาล์มกับมะพร้าว
มะพร้าวใช่ฮะ
ปาล์มกับมะพร้าว
ไม่ให้
ครับ
ในการทำอาหารนะฮะเพราะเขาถือว่าไขมันอย่างนี้ละฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะถามต่อคือเราเรียนมาตั้งแต่เด็กว่า
ฮะ
อาหาร5หมู่เนี่ยมันต้องครบ5หมู่ไงไขมันช่วยให้ความอบอุ่นร่างกายคราวนี้ถ้าเราหลีกเลี่ยงไขมันแล้วค่ะคุณหมอร่างกายเรามันจะขาดไหมคะหรือว่าเราจะเอา
ครับ อืม
ไม่ขาดฮะเพราะว่าอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลเปลี่ยนไปเป็นไขมัน
ความอบอุ่นจากไหน
อื
เองอยู่แล้วอย่างงี้
เองอยู่แล้ว
ม
ใช่ไหมคะ
เมื่อเรากินเกินความต้องการ
ครับผม ครับ ครับ
อืมคือโรคพวกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเรารับประทานเกิ
ครับ
ใช่ฮะ
นความต้องการไปแล้ว
ใช่ฮะ
ได้ครับ
ควายวัวควายเนี่ยเขากินหญ้า
ครับ
เขายังอ้วนมีไขมันได้เลย
อืม
ถ้าหญ้าอุดมสมบูรณ์หญ้านี่ก็เป็นผักไฟเบอร์เห็นไหม
<laughs> ครับ ครับผม
มันก็จะเปลี่ยนเขาย่อยเป็นพลังงานได้
ครับ ครับ
เขาย่อยได้เหมือนแป้งกับน้ำตาลแล้วพอ
ครับ
อืม
มากเกินก็ไปสะสม ได้
สะสมได้ในตัว
ครับ
สะสม
ครับ
เอง
ได้ตัวเอง
ครับคุณหมอครับคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีวิวัฒนาการในการรับประทาน
ค่ะ อืม
นะครับฟาสต์ฟูด
ฮะ ฮะ
แฮมเบอร์เกอร์ขนมปังนะครับหรือไม่ก็เฟรนช์ฟรายนี่เป็นความเสี่ยงต่อโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดมากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
เอออันนี้ตัวเจ็บเลยนะ
ความจริงนะฮะแฮมเบอร์เกอร์
ครับ
พิซซ่า
ครับ
อะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
เป็นอาหารที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง
อืมครับผม
แล้วก็ ดูดีๆนะฮะครบ5หมู่
ครับครับ
เพราะว่าเขามีทั้งผักผลไม้ไฟเบอร์อะไรหมดเลย
ครับ
อืม
ปัญหาของมันคืออาหารเนี่ยดีเกินไป
ครับ
จนพลังงานมากเกินความต้องการอย่างเช่น
อ๋อ
อืม
ว่าเขาต้องการวันละ 1,500 ถึง 1,800
ครับ
พอเขากินไฟเบอร์แฮมเบอร์เกอร์3อันมันได้ 3,000
ครับ
โอ้มันเกิน
มันเกินไอ้ส่วนที่เกินจึงค่อยกลายเป็นไขมันพอกเป็นขยะ
อื
อ๋
เป็น junk food
ม
อ
เพราะว่าแต่ตัวอาหารนั้นไม่ใช่
ครับ
junk food เป็นอาหารที่ยอดเยี่ยม
ครับ
แต่กินปริมาณที่เยอะเกินไปไง
ครับ
เพราะมันดีเกินไปมันใส่เนยแข็งมากเกินไป
ครับ
อ
อร่อย
ครับ
ืม
แล้วก็ใส่ครีมมากใส่สลัดมาก
ครับ ทำให้ทานเยอะ
แม้จะครบ5หมู่แต่เกินมากต้องการมากเลยความจริงคุณจะทานแฮมเบอร์เกอร์วันละชิ้นครึ่ง
ครับ ครับ
ต่อวันก็พอแล้ว
ครับ
เออ
แต่บังเอิญว่ามันอร่อยแล้วก็ทำอย่างเข้มข้นมากแล้ว
เลยสัก3 ชิ้น
เลยสัก 3ต่อวันมันก็เลยเกินเลยอ้วน
ครับ แถมอาจจะไม่ออกกำลังกายด้วยยิ่งเร็วใหญ่
แฮมเบอร์เกอร์เสร็จเออ
ใช่พิซซ่าก็เหมือนกัน
เลย ครับ
พิซซ่านี่ความจริงก็ใส่หน้าต่างๆก็มีผักไม่ใช่ไม่มีจริงไหมฮะ
อืม
ครับผม
ใครบอกพิซซ่าไม่มีมันมีหมดนะแฮมเบอร์เกอร์มีผักเยอะแยะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันดีเกินไปเนยแข็งมากอะไรมาก
ครับ
อ
พลังงานสูงเกินืไป
ม
ครับ
ก็เลยกลายเป็น junk food
มากกว่าที่เราต้องการ
นั่นเอง
ใช่ฮะ
คุณหมอคะกาแฟล่ะคะมีความเสี่ยงคนที่ติดกาแฟ
ครับ
มีความเสี่ยงจะเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบหรือแตกได้ไหมคะ
ไม่เลยตรงกันข้ามคนที่ติดกาแฟมีความเสี่ยงที่จะลดโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเช่นไม่ค่อยเป็นอัลไซเมอร์
อืม
ครับ
แล้วกาแฟก็ไม่ได้ก่อมะเร็งด้วยนะฮะเป็น
ครับ
อ
ของพิเศษแปลกไหม
เหรอคืรับ
ม
ฮะกาแฟกับน้ำชาเนี่ยไม่ก่อให้เกิดอันตรายอะไรเลยยกเว้นเรื่องของใจสั่นนอนไม่หลับ
อ๋
ครับ
ในบางคนเท่านั้น
อ
ที่กินมากจนใจสั่นถ้าใครกินแล้วไม่มีปัญหาเรื่องใจสั่นนอนไม่หลับกาแฟกับน้ำชาไม่เป็นอันตรายอะไรกับคนเลย
ครับ แม้กระทั่ง
เป็นต้นไม้ที่แปลก
อืม
ครับกาแฟหรือว่าชาที่ใส่นมข้นหรือใส่
ฮะ
Coffee Mate
ไอ้ที่ใส่เนี่ยนะฮะเป็นอันตรายคือไอ้
หรือว่าตรงนั้น อันนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ
นมข้นนี่แหละฮะกับคอฟฟี่เมทกับน้ำตาลน้ำหวานเนี่ยมันทำให้มากเกินไปเช่นบางคนกินกาแฟเย็น
ครับ ครับ ครับ
ประเภทมอคค่าปั่น
ใช่ลาโต้ง
ชอบ
โอ้เขาจะใส่
ลาเต้โอ
เลย
มากเลยแล้วเขาใส่ครีมใส่อะไรไอ้พวกนั้นต่างหาก
๊ย วิปครีม
ครับ
ที่จะมีพลังงานสูงเป็นของมีประโยชน์อย่างยิ่งแต่พอมากเกิน
ครับ
<laughs>
ไปพลังงานสูงก็เลยกลายเป็นไขมันที่เหลือเกิน
จริงๆให้รับประทานกาแฟดำดีกว่าไหมคะคุณหมอ
ครับ
ใช่ฮะ
เออ
แต่ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยเลย
หรือแม้กระทั่งชาไม่ต้องใส่น้ำตาลดีกว่า
แต่ว่า คนที่เป็นทานจนอาชีพเป็นอาชีพเรียกว่ามืออาชีพมือโปรกาแฟดำจะอร่อย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมที่รับประทานกาแฟจนติดคือถ้าไม่ได้รับประทานแล้วปวดหัว
ฮะ
อืม
อันนี้มันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
เกิดจากมันติดไปแล้วเพราะว่ามันก็เป็นสาร
ครับ
อืม
เสพติด
มันไม่เกี่ยวกับเส้นเลือดเราที่มันแคบ
ใช่ ใช่คือมันมากเกินไปและคาเฟอีนบังเอิญมีผลข้างเคียงนึงคือมันเป็นสารเสพติด
อื
ครับติด
นะ
ม
คาเฟอีนนั่นเอง
ติดไปซะแล้ว
ค่ะ
ถ้าดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ทานมากเกินไปมันไม่อันตรายนะฮะแต่ถ้าเราทานมากเกินไปเป็นสารเสพติดและกระตุ้นมากๆเนี่ยมันจะอันตรายตรงที่ว่าร่างกายพักผ่อนไม่พออาศัยมันประคองอยู่
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นพอมันหมดฤทธิ์ฉับพลันจะหลับในตัวอย่างเช่นว่าเราขับรถเราขับรถต้องขับรถติดต่อกัน3วัน
อืม
ครับ
เนื่องจากว่าเราเป็นคนขับรถทัวร์
ครับผม
อ่ะ
และช่วงนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์
ครับ
อ่าฮะ
ครับควงกะ
เจ้านายบอกว่าให้ไปแล้วกลับมาเลยต้องควบกะ
ครับ
เราเลยอัดกาแฟมากเป็นพิเศษ
อื
ครับ
ม
ทำให้เราเนี่ยตาค้าง
ครับ
แต่มันจะมีอย่างนี้ทำให้เราหลับใน
อืม
บางทีบูบหนึ่งที่กาแฟไม่ได้ออกฤทธิ์เราหลับในพลับรถก็คว่ำ
หลักการเดียวกับเครื่องดื่มชูกำลังถูกไหมคะคุณหมอ
อืม
ถูกฮะเพราะว่าเครื่องดื่มมันก็มีคาเฟอีนนั่นเอง
ครับ
อ๋อแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองแตกอย่างใด
ฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันทำให้เราเนี่ย
อืม
เบิ้ลงานหนักโดยที่เราอดนอน
อา
ครับ
เราเลยหลับในได้ง่าย
ค่ะ
ฮะ
คนที่เป็นโรคหัวใจโตล่ะคะคุณหมอมีผลหรือว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับโรคเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบไหมคะ
โรคหัวใจโตเนี่ยมันเกิดจากความดันโลหิตสูงได้
อืม
ครับ
ความดันสูงนี่จะค่อยๆโต
ครับ
ความดันสูงทำให้เส้นเลือดแตก
ค่ะ
เป็นเกี่ยวข้องกันอ้อมๆใช่ไหมฮะ
ครับ
โรคหัวใจโตบางอันเกิดจากลิ้นหัวใจรั่ว มันเลยโตไอ้แบบนี้ชอบมีคลอตข้างใน
ลิ้นหัวใจรั่ว อ๋อที่เมื่อกี้คุณ
ลอย
อืม
หมอว่า
อื
ไปอุดได้อีก
อ๋อ
ม
ค่ะ
บางก็เกี่ยวข้องกับแบบอ้อม
ครับ
ค่ะ
ๆฮะ
ไอ้พวกที่มันมีก้อนอยู่ข้างในหัวใจเนี่ยค่ะคุณหมอเราตรวจเจอไหมคะ
ฮะ เจอฮะเราทำเอ็กโคเจอเพราะฉะนั้นคนที่หัวใจโตเนี่ยต้องเอ็กโคดู
ครับ ครับ
ถ้าคุณหมอเจอก้อนเลือดในนั้นคุณหมอจะให้กินยาละลายเลือดประจำเลย
ครับ
คุณหมอคะ Echo คืออะไรคะ
เอ็กโคคืออุลตราซาวด์ของหัวใจ
อ
วิธีทำ
อ๋อ
๋อ
นี่ก็ง่ายเจ็บเอาวุ้นมาบีบๆเหมือนที่หน้าท้องเนี่ยฮะแล้วอุลตราซาวด์นี่แหละฮะ
ครับเหมือนอัลตราซาวด์ที่เราคุ้นเคย
อา
แต่หัวมันจะเล็กหน่อย
อ๋อ
ระหว่างซี่โครงแล้วก็เห็นหัวใจเต้นดีทีเดียวไม่เจ็บเป็นคลื่นเสียง
อืม ครับ
อื
ฮะอุลตราซาวด์หัวใจแล้วก็ถ้าเจอคลอตคุณหมอจะให้กินยาละลายเลือดเช่นแอสไพรินยาต้านเกล็ดเลือดตลอดชีวิตเลย
ม
ครับ
โอ้โฮ
นะฮะ
มันกินแค่แป๊บเดียวพอมันหายไปแล้วเราหยุดกินไม่ได้เหรอคะคุณหมอ
ได้ฮะบางคนก็ลองให้หยุดกินถ้ามันขึ้นใหม่ค่อยกินก็ได้
เออแล้วแต่นะ
แต่ตอนหยุดกินบางทีมันลอยไปอุดแล้ว
ครับ
อ๋อมันก็ลำบากนะ
ก็ยิ่งอันตราย
ก็ยิ่งตอนกินอยู่ก็ทำให้เส้นเลือดสมองแตกได้ง่ายอีก
อย่าให้เป็นดีกว่า
โอ้ตาย
ก็อันตราย
อืม อืม
ชีวิตจะอยู่บนความเสี่ยง
ครับดูแลสุขภาพดีกว่า
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้เราพูดคุยกัน
ฟังแล้วไปทาง ไหนไหนก็แย่ทั้งนั้น
นั่นน่ะสิวันนี้เราพูดคุยกันแบบเรื่องที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากนะคะแล้วก็
ครับ
เรียกว่าถ้าเป็นแล้วมันน่ากลัวเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยเก็บเกี่ยวข้อมูลไปป้องกันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณหมอตั้มหรือว่านายแพทย์จักรพงษ์
ครับ
ไพบูลย์อย่างสูงเลยค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอตั้มค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
แต่คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะคะโรคภัยไข้เจ็บที่น่ากลัวเนี่ยนะคะเรียกว่ามีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในช่วงหน้าที่จะมาตอบโจทย์คุณผู้ชมให้หายกลัวค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ